สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรากิ๊กสุกฤตา
ปามี่ปิ่นอนงค์ค่ะ
ในช่วงเรื่องเล่าเขาความดี
เรื่องเล่าเขาความดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่านิทานอีสปเรื่อง ราชสีห์กับหนูค่ะ ราชสีห์ตัวหนึ่ง เอนกายหลับไหลอยู่ในป่าทึบ หัวอันใหญ่โตของมัน วางอยู่บนหัวอุ้งเท้า หนูน้อยขี้กลัว บังเอิญวิ่งมาบนตัวของมัน โดยไม่ได้ตั้งใจ ด้วยความกลัวและร้อนรนที่จะรีบหนีไปให้พ้น เจ้าหนูกลับแล่นปรูดไปบนจมูกราชสีห์ ราชสีห์งีบหลับอยู่ดีๆ ครั้นถูกรบกวน มันจึงตะปบอุ้งเท้าอันใหญ่โต ลงไปบนเจ้าสัตว์ตัวน้อย ด้วยความฉุนโกรธ หวังจะฆ่าหนูให้ตาย
ปล่อยข้าไปเถิด
เจ้าหนูผู้น่าสงสารขอร้อง
กรุณาปล่อยข้าไป แล้วสักวันหนึ่งข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างแน่นอน
ราชสีห์รู้สึกขบขันยิ่งนัก เมื่อคิดว่าเจ้าหนูจะมาช่วยอะไรมันได้ แต่มันเป็นสัตว์ที่มีเมตตา จึงปล่อยเจ้าหนูไปในที่สุด อีกไม่กี่วันต่อมา ขณะกำลังซุ่มล่าเหยื่ออยู่ในป่า ราชสีห์ก็ติดบ่วงของนายพราน
Oh no!
มันไม่อาจหลุดเป็นอิสระ บ่วงของนายพรานได้ จึงคำรามเสียงดังก้องป่า ด้วยความโกรธแค้น เจ้าหนูจำเสียงนั้นได้ จึงรีบวิ่งมา เจ้าป่ากำลังดิ้นรน มันรีบวิ่งตรงไปที่เชือกเส้นใหญ่เส้นหนึ่ง ซึ่งรัดราชสีห์เอาไว้ ก่อนจะกัดแทะเชือกจนขาด ในที่สุด ราชสีห์ก็เป็นอิสระ
ท่านหัวเราะตอนที่ข้าบอกว่าจะตอบแทนท่าน บัดนี้ท่านคงเห็นแล้วว่า แม้แต่หนูก็ช่วยราชสีห์ได้
เป็นอย่างไรบ้างคะ กับนิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหนูที่จบไป เอ๊ะน้องปามี่คะ นิทานเรื่องนี้ ให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างคะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตาไม่เคยสูญเปล่า ดังนั้นอยากให้ทุกๆคนมีเมตตาต่อกันนะคะ วันนี้เราสองคนกับช่วงเรื่องเล่าเค้าความดี ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Boom.